กูกับวินคือกันเลยเว้ยเฮ้ย เอ โส เอามันแน่ได้ยังมาล็อกกันเด้นะ ยิงวินในงวดนี้ล็อกนี่เอาสารคามก็แล้วกันเนาะเอาเน้นสารคามไปก่อนเนาะอาจารย์คิดว่า น่าจะสารคามหม่องเก่า เนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้ยินข่าวว่ามันจะแจ้งว่าสิออกหม่องนุ่นเลยเด้ จังไหนก็เอาสิไปเอาฟังก่อนเนาะเอาสารคามไปก่อน เอาสารคามไปก่อนพี่น้อง <laughs> โอ้ยสุยจะล็อกกันแล้วเด้อไปพี่น้องค่อยวิเคราะห์ให้ฟังใจเย็นเนาะ สวัสดีจ้าฟังนิดนึงเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์คิดว่า เลขที่จะให้คิดว่าถือใจเด้ ค่อนข้างที่ถือใจ FC นะ ออกที่สารคามหม่องเก่าเขาจัดสถานที่เรียบร้อยแล้วค่ะโอเคนะง่ายๆเนาะง่ายๆเอามองกันละ ไปล็อกไว้ประมาณละเพราะว่าอาจารย์ก็ล็อกเรียงไว้แล้ว <laughs> คอยก็ล็อกเรียงไว้ประมาณแล้วนะสารคามโอเคไปพี่น้องนะ ดูพี่น้องตั้งใจเบิ่งเด้อ อาจารย์คิดว่า เลขที่เสียหายมื้อนี้คิดว่าถือใจแน่นอน ถือใจแฟนคลับแฟนเพจพร้อม ซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อฟังปากอาจารย์ ซื้อลอตเตอรี่ อย่าลืมไว้ติดลอตเตอรี่ไว้ แน่นอนเลยพี่น้อง ไป421ท่าน อาจารย์นะขอคนละ1แชร์ อันนี้คือน้ำใจจากแฟนคลับแฟนเพจอาจารย์ก1แชร์ เข้าหน้าเฟซเนาะ1แชร์ลงกลุ่มก็ได้นะไลฟ์สดเน้นเพื่อความบันเทิงนะเน้นโอ้ยินดีต้อนรับจ้ะ ตั้งใจดูดีๆนะขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ที่เป็นกำลังใจให้อาจารย์ เรามาสังเกตเอางี้พี่น้อง4งวดนี้คือรัฐบาลไทยอันนี้คือย้อนหลังให้ดู ไม่ต้องไปย้อนหลังอย่างวอยหามก็ตกเล่าหามเอ้ย <laughs> ลิ้นพันกันแม่มึงเอ้ย <laughs> กลัวอยู่นะ จะพูดไทยหน่อยก็ไม่ได้นะลิ้นพันกันโอ้ย หามเอ้ยกูอยากจะบ้าตาย <laughs> โอ้พี่น้องขอประทานโทษเดินลิ้นมันพันกันนะนี่แหละคนอีสานนะ คันจะเว้าไทยเนี่ยไม่ได้นะลิ้นรัวใส่กันเลยนะ <laughs> โอ้ยอยากตายด้วยวะอ่ะเอาใหม่นะพี่น้องฟังใหม่นะ สิว่าเป็นไทยเนี่ยก็บ่ได้เนาะ หามึงเอ้ย อันนี้คือรัฐบาลไทยย้อนหลังเนาะ4งวดให้ชมให้ฟัง <laughs> ให้ระวังเลย พี่น้องฟังเดินระวังโลด อ่ะเรามานานแล้ว มันถ่าโดดแล้ว สิปล่อย2ตัวเนาะมันถ่าโดดแล้วพี่น้องเขาก็บ่อยากถ่า FC แล้วเขาก็แจก2ตัวแม่นไปโหลดนะวันนี้ <laughs> นี่แล้วนำมันตัวนี้เลยเม็ดเดียว วัดดวงไปเลย นะหาลอตเตอรี่เลยพี่น้อง ให้เบิ่งก่อนพี่น้องให้เบิ่งเม็ดเดียววิ่งเลยพี่น้อง ฟังข่อยเด้อ ฟังอาจารย์นะ9กับ7เป็นเลขเด่นสารคาม จำอาจารย์ไว้เด้อจำฟังอาจารย์ดีๆ ไผมักเก้าวิ่งเก้าไผมักเจ็ดแต่ว่าหลักที่มันเด่นวิ่งเนี่ย นะพวกใดเป็นสายวิ่งมันสิเด่นบักเก้าหลายเด้ มันบ่คือกันในงวดนี้นะเลขงวดนี้มันสิแปลกบักเก้านี่มันสิเด่นวิ่งมากๆเลยเด้ หนักนะเจ้าเบิ่งข่อยซี่เบิ่งว่าถ้าอัดหนักๆสายตุ๊บ สายทุ่ม มีบ่มันเอา3เม็ดเด้อพี่น้องทุ่มหนักๆกล้าได้กล้าเสียเนาะเอา3เม็ดเนี้ยไปมี79พี่น้อง ตุ๊บ เม็ดแรกเด้อ79ตุ๊บ75ตุ๊บ ทุบเลยพี่น้องแล้วก็สุดท้ายอีกเม็ดหนึ่ง อาจารย์ชอบมากนะตุ๊บเพื่อน71อี3เม็ดนี้นี่3เม็ดนี้นะดูนะ75ตุ๊บ ทุบเลยพี่น้อง แล้วก็สุดท้ายอีกเม็ดหนึ่ง อาจารย์ชอบมากนะตุ๊บเพื่อน71อี3เม็ดนี้นี่3เม็ดนี้นะดูนะ มันไม่เยอะหรอก ตุ๊บ ทุ่มโลด ในใจอาจารย์มีแค่เนี้ย3เม็ดเนี่ย มันหนามากที่สุดแล้วก็ระวังอันพร้อม แต่ว่า179นี่นะอุ๊อาจารย์คิดว่า อย่าอันเด้อ เด็กเลขลับสารคามเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เลขลับสารคามจำไว้นะเลขลับสารคามนะ ได้เห็นไลฟ์สดอาจารย์จำไว้ FC นะ คนไหนที่จะมองหาลอตเตอรี่เนาะมองหาลอตเตอรี่นำเลยพี่น้องนี่แหละเลขที่อาจารย์นำเลย ซื้อโลดนะสนับสนุนนะสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะอาจารย์กอไลฟ์สดเน้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น คลายเครียดคลายอารมณ์พี่น้องเนาะเวลาคนจะไปจัดก็ไปจัดลอตเตอรี่เลย นะ